สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boom Sitta นะครับ วันนี้เราจะมาตรวจโควิดปู่เรากันนะครับ และตอนนี้เราก็มาถึงแล้วที่บ้าน ส่วนใครน้องๆหนูๆที่ดูอยู่ก็ต้องระวังใส่แมสด้วยนะครับ เพราะช่วงนี้โควิดระบาด ก็อยากให้เป็นเหมือนปู่เราด้วยนะครับ ตอนนี้ปู่เราก็กำลังจะตรวจโควิดแล้วนะครับ เราจะมาลองลุ้นกันว่าปู่จะมีโควิดขึ้น2ขีดหรือ1ขีด และนี่ก็คือเครื่องตรวจโควิดนะครับ เรามาลุ้นกันเลย จังหวะนี้ปู่เราอาจจะจักจี้หน่อยนะครับ ตอนนี้ปู่เราก็กำลังจะตรวจแล้ว โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ปู่เราก็มีอาการฮัดชิ่วอย่างรุนแรง
ไปได้แล้วลูกไม่ต้องแล้ว
ส่วนใครที่ดูอยู่ก็ฝาก
ปู่ไม่สบายออกไป
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมากันเยอะๆนะครับ ส่วนเราก็กำลังจะรอผลตรวจกันเลย โอ้โห แสดงว่าปู่เราติดโควิดนะครับ บ๊ายบาย